สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว T-Rex Takara Tomy ครับอันนี้ต่อจาก part ที่แล้วนะครับที่ผมรีวิวแบบเวอร์ชันไม่มีขนอันนี้เวอร์ชันที่แบบมีขนนะครับอันนี้ ผมขอบอกรายละเอียดกล่องนะรายละเอียดกล่องก็จะเหมือนตัวที่แล้วนะครับคือมีอ้าปากได้หมุนหางได้แล้วก็หมุนขาได้นะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะไม่มี เป็นแบบเป็นภาพ T-Rex อย่างเดียวแล้วครับไม่มีจะไม่มีพื้นหลังแบบเดี๋ยวให้ดูครับนะ จะไม่มีพื้นหลังแบบนี้ครับเนี่ยอันนี้คือพื้นหลังมีเมฆไม่ได้มีแบบนี้นะครับเป็นแบบ T-Rex เดียวๆเลยแบบภาพแบบปกติเลยแบบ ภาพแบบ ไม่มีพื้นหลังพื้นหลังสีขาวเป็นแค่ตัว T-Rex นะครับ ตีตัวรายละเอียดกล่องก็จะแบบเขียนภาษาญี่ปุ่นนะครับผมอ่านไม่ออกแต่แล้วข้างล่างเนี่ยผมอาจจะลืมบอกข้างล่างไปผมเรียกว่ากล่องนี้นี่นี่ไงเนี่ยก็จะมีแบบเครื่องหมายอะไรเนี่ยมอเอาเอามอก็เนี่ยเครื่องหมายรองรับเครื่องหมายรองรับเนี่ย เนี่ยครับก็จะมีรายละเอียดนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ จะมีข้างๆกล่องก็จะมีนี่ครับ ไอ้อะไรวะ ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกก็มีจะมีรูป T-Rex ที่แบบกำลังคำรามอยู่แล้วก็มีโปสเตอร์รูปพื้นหลังก็จะเป็นแบบภูเขาไฟนะครับก็ตัว T-Rex เนี่ย เหมือนกันแหละข้อต่อขยับหางได้สามร้อยสิบองศา นี่นะ นี่ขยับได้ตรงนี้ตรงนี้ก็ขยับได้นะ แต่ขยับตรงนี้มันแบบข้อต่อผมเคยเกือบดึงครับก็อาจจะนี่นึงข้อต่อ จะขาดไม่รู้จะหลุดไหม ข้อต่อรู้สึกว่าเดี๋ยวนะ ข้อต่อรู้สึกว่าไม่ค่อยดีว่ะเหมือนจะหลุดอะ ใช่ไงข้อต่อจะหลุด ตัวนี้ผมจะจะไม่เล่นนะครับโอ้ไม่ใช่ เยอะกะผมจะไม่ค่อยขยับตรงเนี้ยเพราะว่าตรงนี้มันจะหลุดมันมี เนี่ยตรงเนี้ยถ้าสังเกตดีๆขอโฟกัสแป๊บ มันมันจะหลุดอะเดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวนะ เนี่ยนะมันเนี่ยนะมันข้อต่อมันนี่นิดนึงนะเอาจริงอะตัวเนี้ยก็ขยับขาได้สามร้อยสิบองศา อ๋ออีกแก ขาก็ชอบหลุดแฮะ เนี่ยขาหลุด เวลาขยับสามร้อยสิบองศา ก็ ปกติผมไม่ค่อยขยับแบบนี้นะ ผมไม่กล้าใช่ไหมนี่อาปากได้อา อาอันนี้ครับอาปาก ตัวนี้ก็อาสวยนะตอนนี้เขาทำให้สวยมากครับเขาทำนี้ ผมว่าเหมือนแหละถ้าตัดช่วงนี้ไปแบบมันมีส่วนเกินไงหน้ามันเหมือน T-Rex ในชีวิตจริงมากเลยตัวเนี้ยถ้าดูดีๆอ่ะ สังเกตดีว่าหน้ามันเหมือนแต่โคไม่ค่อยเหมือนนะลำตัวในช่วงตัวก็เหมือนไม่เหมือนแต่อาจจะเหมือนแบบอาจจะจริงๆไม่เหมือนไม่เหมือนแต่ อาจจะเหมือนบางอย่างนะแค่ช่วงตัวนะเหมือนแค่แบบจุดเนี้ยส่วน ตัวแต่มันดูอ้วนก็ก็คือ t rex ความในความเป็นจริงอะที่เขาค้นพบมาเขาน่าจะอ้วนแหละเพราะว่าเห็นดูดูอยู่นะครับเห็นอยู่นะเพราะว่าเป็น เห็นภาพส่วนใหญ่ t rex แบบเวอร์ชันใหม่มันจะอ้วนเวอร์ชันเวอร์ชันสองพันยี่สิบอันนี้เป็นเวอร์ชันสองพันสิบแปดอาจจะแบบมีส่วนอ้วนนิดนึงแต่เนี่ยตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดก็เก็บรายละเอียดแล้วก็จะมีคำว่าอะไรวะ Takara Tomy ตรงเนี้ยปกติก็มีทุกตัวอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอซูมครับ เฮ้ยโฟกัสไม่ได้ว่ะ โธ่ทุกคนใจเย็นครับเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ผมผมนี่นี่นะครับแต่ เดี๋ยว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 แสงไม่ค่อยมี ขออนุญาตครับ นี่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 จะมีทาคาระ นะซูมแป๊บ เฮ้ยมันซูมยาก นี่ ก็จะมีเลขนะอะไรเนี่ยมันซูมยากมากไอ้ยโฟกัสมากยากมากนี่นี่ครับได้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 แล้ว คลิปคลิปนี้ยาวเพราะยาวนิดนึงเพราะว่านี่กว่าจะซูม Takara Tomy ได้อืมเนี่ย อันนี้คือจะเขียนว่า Tomy แล้ว made in เวียดนามนะครับก็ปกติของ Takara Tomy มันก็เวฟ made in เวียดนาม นี่ เวลายืนก็ยืนได้นะแต่มันอาจจะยืนยากนิดนึง ต้องยืนท่าเนี้ย โอ้มันไม่ใช่สูงว่ะกล้องมันมืดมากเลยเนี่ยตอนนี้ เทียบกับ figure เลโก้เหมือนเดิมนะครับเทียบกันเทียบ เทียบเนี่ยผมว่าสเกลมันก็ ยังไม่ดีไม่ค่อย มันไม่ค่อยค่อยใกล้เคียงว่าตัวเนี้ยมันเป็นแค่แบบสเกลเวอร์ชันเด็กในเวอร์ชันเด็กแบบไม่ใช่แบบ แบบสเกลมันไม่เหมือนปกติเพราะว่ามันมันมันเหมือนแบบเตี้ยเข้าใจปะแค่มันเตี้ยคือขามันขยับไม่ได้คือ เกิดเทียบกับอีกแบบแบบผมว่ามันก็ใกล้เคียงนะ ผมว่า t rex ตัวเนี้ยสเกลมันเล่นเลโก้ได้หนึ่งนะ คือเล่นได้แหละแต่ถ้าเกิดเทียบตัวอื่นตัวแบบงานจีนเนี่ย bootleg นะครับเอ้ยเออนั่นแหละบูท งานจีน งานงานเถื่อนไม่ใช่เออไม่ไม่อยากพูดคำนี้มันงานแท้งานงานจีนงานจีนงานจีนนี่คืออันเนี้ยงานจีนนะครับเราลองมาเทียบดู ก็ประมาณนี้แหละครับก็ผมยังไม่จบคลิปนะยังยังอย่าอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งปิดคลิปนะนี่แค่เทียบเฉยๆก็สเกลมันก็ต่างอยู่แล้วแหละมันเป็นไอ้มันคนสเกลที่ผมเคยบอกคลิปที่แล้วผมก็ลองเทียบ Mattel ตัวอื่นบ้างนะเพราะเพราะว่าเนี่ยไม่ได้เทียบกับ Mattel t-Rex เลยเดี๋ยวผมเอา Hammond Collection กับ t-Rex มาเทียบนะครับ คือนี่นี่ เสียงมันไม่ค่อยดีอะ t rex ตัวเนี้ย ก็สเกลอันนี้เป็นสเกลไม่รู้จำจำสเกลไม่ได้วะเนี่ยนั่นนะสเกลก็ต่างกันอยู่นะ สเกลเนี่ยสเกล Mattel เนี่ยมันมีสองสเกลที่ผมเห็นคือสเกล สเกลหลักๆนะคือสเกลแบบ ไอสเกลหนึ่งต่อสิบสองกับไอเนี่ยสเกลที่ผมให้ดูเมื่อกี้แหละมันผมไม่รู้สเกลอะไรวะผมลืมลืมชื่อสเกล น้อง อันนี้ก็คาโนทอรัส นี่เอ้ย เดี๋ยวนะ ขอเทียบก่อน นี่ก็ขนาดเนี่ย ให้ดูนี่นี่นี่ นี่โอ้ย นี่ครับก็ขนาดเนี่ยก็จะประมาณนี้ ขนาดเนี่ยผมว่า มันเล่นไม่ค่อยได้นะ เล่นแต่ก็อาจจะเล่นแบบเป็นอันนี้เป็นลูกนะอันนี้เป็นลูก t-rex เล่นแบบลูกอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่มันก็ไม่สมเหตุสมผลนะถ้าเล่นแบบนั้นนะคืออันนี้เอาไว้เล่นกับพวกสัตว์ในลายของทาทา takara tomy ก็ได้อืม ไอตัวเนี้ยตัวเมื่อวานที่ผมเปรียบเทียบไปเอาคาร์ลอสเอาไปก่อน มาคอลเลคชัน ก็ ตัวเนี้ยผมซื้อมาราคาก็เท่าตัวนี้แหละประมาณสามร้อยไม่รู้ว่าสำจำราคาไม่ได้แต่ผมน่าราคาน่าเขียนไว้ข้างล่างเนี่ยเนี่ยแหละสามร้อยเก้าสิบบาท เมื่อวานผมดูให้ดูลืมดูราคาว่ะเนี่ยแหละสามร้อยเก้าสิบบาท คือราคาที่ถูกมากนะสำหรับแบบ t-rex อะ ที่ใครอยากได้ t-rex ถูกๆก็ซื้อได้แบบ Jurassic World t-rex ก็มีนะตัวเนี้ยแนะนำอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นแบบผมทาสีนะยังไม่ได้เคลือบสีเลยเดี๋ยวมันจะไปเคลือบถ้ามีเวลานะเดี๋ยวผมสีมันเละมากเดี๋ยวผมอันเนี้ยซื้อได้แนะนำนะถ้าเกิดซื้อ Jurassic World takara tomy จริงๆมันสีไม่ได้เป็นอย่างนี้นะอันนี้ผมทาสีเละเองนะ ก็เก็บไว้ข้างบนเดี๋ยวผมจะเทียบกับพวกตัว Mattel ตัวอื่นได้ดูนี่โนโททรัส ขนาดโนโทซอรัสเนี่ยเป็น Mattel ตัวแรกของผมนะ ผมเพิ่งซื้อ Mattel ไป แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ผมจะเทียบ พาโทซิคาเตอร์ นะของ Mattel เหมือนกันก็ ขนาดเนี่ยใกล้เคียงกันนะถ้าเกิดพวกตัวเล็กๆของ Mattel เนี่ยแล้วผมมีสเกลอีกสเกลของ Mattel คือเป็นสเกลเล็กๆเล็กมากอ่ะเป็นแบบงานสุ่มอ่ะ สุ่มตัวละครเอ๊ะสุ่มไดโนเสาร์อ่ะ ผมมีสองตัวนะตัวเล็กๆไอเนี่ยมันมาแพ็คคู่เลยมันตัวผมไม่รู้จักเลยเนี่ยสองตัวเนี้ยผมไม่รู้จักมันคือตัวอะไรช่วยกันบอกหน่อยนะครับผมจะเปิดคอมเมนต์ให้ดู ไอตัวเนี้ยอืมผมจำชื่อไม่ได้ผมไม่รู้ชื่อ แต่ถ้าเอาเทียบกันเนี่ยผมว่าเล่นกันได้นะสองเนี่ยเนี่ยกัดกันเนี่ยเล่นกันได้เพราะว่าสเกลมันใกล้เท่ากันเอ้ยมันใกล้เคียงกัน แต่อาจจะใหญ่กว่าเล็กน้อยสเกลตัวเนี้ย ตัวเนี้ยผมว่าสวยใช้ได้นะถ้าเกิดพวกแบบสะสะสะสม ไอ้พวกไดโนเสาร์แบบ ไดโนเสาร์ตามบัตรหลักมันพระชีววิทยาเหมาะจะพูดผิดไหมเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกัน ก็ เดี๋ยวผมจะผมมีผมอาจจะแบบ เดี๋ยวขอพูดรายละเอียดนะ ส่วนสุดท้ายกล่องพูดไปแล้วนะ รายละเอียดเนี่ยตาจะสีแดงแล้วก็ขนเนี่ยตัวลำตัวนะแล้วก็หางก็ผมบอกแล้วแป๊บนึงที รายละเอียดเนี่ยก็จะสีสีก็สีเทาไงรายละเอียดก็จะแบบมีมีสุดจุดที่แบบมันไม่ค่อยลื่นนิดนึงนะไม่ใช่ดิจุดแบบที่มันแบบขรุขระ เพราะว่ามันเป็นขนไงมันไม่ขรุขระหรอกแต่อาจจะแบบอันนี้นิดนึง มีรายละเอียดเก็บรายละเอียดได้ดีนะของทา takara tomy ลองแนะนำผมลองให้ว่าลองว่าเราไปซื้อได้เลยนะมันสวยจริง แต่แบบ ถ้าเป็นแบบไอเนี่ย t rex ไอพวกไดโนเสาร์อะบางตัวนะ แนะนำคือ t rex แล้วก็คาโนซอรัสไม่ก็อะไรไม่รู้แหละ ถ้าเกิดใครอยากซื้อได้ถ้าอยากได้ทากา Takara Tomy ก็สั่งซื้อตามแอปพลิเคชันนะนะถ้าเกิดใครไม่อยากไปซื้อเดินห้างเดี๋ยวในห้างก็มีนะ หลายห้างอะเซ็นเซ็นทรัลพวกเซ็นทรัลอะไรเงี้ยมีหมดอะ Takara Tomy แนะนำนะซื้อได้ นะแต่ ใครอยากได้แบบถูกๆกว่านี้ก็มีได้นะ อาจจะลองแบบลองไปซื้อไดโนเสาร์แบบพวกถูกๆดูนะแบบงานจีนได้แต่ผมไม่สนับสนุนงานจีนนะก็ก็ลองซื้อได้นะ Takara Tomy มันสวยดีนะก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ